เส้นเลือดอุดตันไขมันในเส้นเลือดสูงบ่อยากเป็นเฮ็ดตามเด้อ สวัสดีครับอีสานบ่เจ้าครับตามคำเรียกร้อง เส้นเลือดอุดตันไขมันในเส้นเลือด พวกคอเลสเตอรอลเตอรอลสูง <laughs> ทะลุทะลวงเส้นเลือดต่างๆให้มันทำงานได้ดีขึ้นบ่ว่าสิเส้นเลือดไปไอให้หัวใจสูบฉีดหรือว่าเส้นเลือดขึ้นสมองป้องกันบ่ให้สมองตีบนั่นไปละลายไปสลายไขมันหรือว่าความหนืดความเหนียวของเลือดให้มัน เร็วนะบ่ว่าสิไขมันนี่ก็ทะลุทะลวงออกไปเลยในเส้นเลือดเฮ็ดง่ายๆด้วยสมุนไพรไทยบ้านเฮานี่ล่ะมีอีหยังแน่เบิ่งนะพี่น้องนะ นี่ขิงนะครับขิง ขิงมะนาวกระเทียมนะครับแล้วก็น้ำผึ้งรู้แล้วเฮ็ดตามเลยนะครับขิง เขามาหั่นหั่นหั่นเป็นชิ้นน้อยๆนะครับหั่นบางนะครับ เป็นชิ้นน้อยๆก่อน กระเทียมเขาก็ปอกเปลือกนะครับ ปอกเปลือก เรียบร้อยเขาก็เอาใส่ครกนะครับใส่ครกถึง ขิงถึงกระเทียมนะครับใส่ครกแล้วก็ตำนะครับตำให้ละเอียดบ่ว่าสิ ตำหรือปั้นหรือบดเฮ็ดจังใดก็แล้วแต่นะต้องให้มันละเอียดนะครับไอ้กระเทียมนี่สิใส่บ่ใส่ก็ได้นะครับหรือสิใส่เฉพาะขิงอย่างเดียวก็ได้นะครับบ่เป็นหยังละเอียดได้จังซี่แล้วนะพี่น้องนะ นี่ถ้าปั้นสิละเอียดก็นี่นะครับบัดที่นี่เขาสิตักใส่ถ้วยเอาตัก ตักใส่ถ้วยนะครับ ตักใส่แก้วประมาณสองซ้อนนะพี่น้องเนาะตัก ตักใส่ หน่อยโพดเอาอีกหน่อยนึง เออประมาณสองซ้อนโต๊ะประมาณนะครับเออโอเคนี่ก็สิประมาณนี้นะครับนี่ ที่นี่ตามด้วยบีบบักนาวใส่ บักนาวใส่ ผู้ใดมักสมก็ใส่ประมาณหน่วยหนึ่งหรือใส่เครื่องหน่วยได้นะครับอันนี้กะประมาณเอานะครับตามด้วยน้ำผึ้งนะครับน้ำผึ้งประมาณครึ่งถึงหนึ่งเป๊กนะครับใส่ไปอีก อืม ครึ่งหรือหนึ่งเป๊กได้นะครับนี่กะสิ จึงซี่เลยนะครับ นี่ตามไปด้วยน้ำโซดานะครับนี่น้ำโซดานะครับเป็นฟองพุดๆนะครับโซดาเออปล่อยให้มันหายฟองก่อนแล้วค่อยเติมเติมให้มันประมาณจาก จึงซี่นะพี่น้องนะนี่นะ ให้มันเป็นประมาณนี้นะครับคนให้มันเข้ากันนะพี่น้องคนจนกว่ามันสิเข้ากันนะนะคนไปคนไป เขาถ้าเขาคนเสร็จแล้วก็ปล่อยไว้จากสองสามนาทีนะครับเพื่อให้ทุกอย่างมันผสมไอ้นั่นกันก่อนให้มันเข้ากันได้ดีก่อนนะครับเพราะว่าสีน้ำผึ้งหรือว่าโซดาน้ำบักนาวน้ำขิงยังสินะครับเสร็จเรียบร้อยนะพี่น้องนะ เขาสิกองเอาเอาอย่างมากองก็ได้นะพี่น้องหรือว่าสิกินจังซี่เลยก็ได้นะครับบ่ถ้าถ้ากินทั้งกากได้ก็ดีถ้าบ่กินกากก็กินแต่น้ำมันนะครับเสร็จเรียบร้อยก็รสชาติก็สิหอมแซ่บหวานเปรี้ยวโอ้ <laughs> สรุปว่าแซ่บนะครับกินง่ายนะครับ การกินกินย้ำใดก็ได้นะพี่น้องฮะแล้วแต่อยากอยากสิกินสนอกว่า หรือถ้าผู้ใดเป็นพวกไขมันในเส้นเลือด หรือว่าเส้นเลือดอุดตันนะพี่น้องก็กินควรกินประมาณมื้อละสองครั้งอาจจะเป็นเช้าแลงหรือเวลาใดก็แล้วแต่เหมาะสำหรับคนที่เป็นเส้นเลือดหัวใจตีบหรือหรือว่าแล้วก็ไอเส้นเลือดสมองตีบนะอันนี้สิมีผลดีต่อพวกนี้อย่างมากเลยเพื่ออันนี้ไปทะลุทะลวงมันเลยนะครับสูตรนี่บ่แม่นดีแต่เฉพาะที่ว่ามานะพี่น้องอันนี้รวมถึงพวกเป็นไมเกรนปวดหัวดูๆหรือว่าเป็นหวัดเป็นไข้อย่างบ่อยๆนะพวกนี้ไอ้นี่สิไปต้านทานเป็นภูมิต้านทานได้ดีมาก นี่สมุนไพรไทยสยางสมุนไพรไทยเฮ็ดกินไว้โรคภัยบ่เบียดเบียนสวัสดีครับ ที่ให้อีหล่ากิน <laughs> กินให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งดู <laughs> เอาสิป้อนจะดอกว่า <laughs>
อืม
แซ่บบ่ล่ะ
อร่อยมาก แซ่บมากค่ะ
นี่ของจริงมันต้องตัวนี้สลายสลายไปให้เบิดพวกไขมันพวกเส้นเลือดอุดตัน
แซ่บเวอร์ กินอีก กินอีก
<laughs> บ่พอใจบ่พอใจ